เอาละครับนี่ครับ quarter สุดท้าย เอาละครับนี่ครับต้องบอกว่าจากทีมงาน เก้าสิบเก้า ออนทัวร์ครับ
นี่แหละฮะ เก้าสิบเก้า ออนทัวร์ครับนี่ในรองน้ำสีนี่นะกรมท่านี่นะฮะคาดด้วยสีขาวบางๆนี่พบกันทางด้านของหมอนทองวิทยาครับในนี่แหละฮะ quarter ที่สาม เอาละฮะ เอาละ quarter ที่สามฮะ quarter สุดท้ายครับของโรงเรียนหมอนทองวิทยาในค่ำคืนนี้นี่ที่จังหวัดนี่กำแพงเพชรนะครับทางด้านของเนี่ยนะตำบลคลองขลุงอำเภอคลองขลุงฮะงานงิ้วศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่คลองขลุงนี่นะฮะในปีนี้โอ้โหนี่ผมบอกเลยว่าปีนี้นี่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปีโอ้ผู้ชมนี่ครับข้างนะฮะ อ่ะโอเคครับ ต่อจากคู่นี้นะฮะเป็นรุ่นของประชาชนทั่วไปนะนี่รอบรองชนะเลิศระหว่างทางด้านของทองคุ้งพบกับทางด้านของเก๋ากระพงฮะเตรียมเนื้อเตรียมตัวได้เลยครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะจบ quarter นี้นี่นะลงทำการแข่งขันเลยนะครับในรุ่นประชาชนชายทั่วไปนะ
เอาละครับครึ่งเวลาหลังครับกำลังจะเริ่มครับนี่ครับต้องบอกว่าหมอนทองวิทยาเจอกับทีมงาน เก้าสิบเก้า ออนทัวร์ครับ
เอาละฮะชุดนี้ครับเก้าสิบเก้าออนทัวร์นั้นนี่ทางด้านของเสียป๊อปเนี่ย วี เอ็น รถยกเอาละฮะบิดกลับมาทางด้านของเนี่ยนะทางด้านของเจ้าต้อมเพนี่โอ้โหบิดมาจังหวะนี้เอาละเว้ยทางด้านกัปตันแตงกิ้วเนี่ยบอกแรกมาแล้วทางด้านของเจ้าต้อมเนี่ยละเว้ยหมายเลขสิบทางด้านของหมอนทองวิทยาจับดึงครึ่งบิดมาในจังหวะนี้ทำอย่างไรตีบิดมาทางด้านของโตโต้บิดมาทางด้านของแตงกิ้วลูกนี้กระดกโยกมาโอ้โหแกลุนแล้วก็โอ้โห
ใช่ใช่
ยังอยู่
ใช่ใช่
ยังไม่ได้
โอ้โหเอาละครับจังหวะนี้ครับแม่ใส่ซ้ายออกด้านหลังไปครับยังเป็นลูกเล่นครับของทางด้านของทีมงาน เก้าสิบเก้า ออนทัวร์นี่ครับไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนวังแขมครับ
เอาละเลยหนุ่มหน้ามนคนบางแขมบิดมาจังหวะนี้ธนาของพลสปตผู้รักษาประตูให้มาธนาของแตงกิ้วบิดมากับซ้ายโตโต้มาธนาของเจ้าต้อมลูกนี้เอาเลยทำอย่างไรดึงบิดคลึงมาจังหวะนี้เอาละเว้ยเอาละวะโย กมาวีด
บึ้ม
โอ้ตบเข้ามาจังหวะแตงกิ้วลูกนี้จะต้องใส่ขวาเซฟ
ปัง ปัง
เซฟ
เอาละครับจังหวะนี้ครับมาที่ซีแล้วครับซีซี่โอ้โหเลี้ยงบอลออกด้าน
หลังไปโอ้เอาละครับเอาละเว้ยมีเถียงให้เห็นเว้ยมีเถียงมีโต้ทางด้านของเก้าเก้าออนทัวร์บิดมาจังหวะนี้ทางด้านของแตงกิ้วโอ้โหลูกนี้กระดกยกมาเลยแล้วในเขาเหลี่ยมหน้าออกหลังไปครับ
หลังไปฮะ เอาละครับจังหวะนี้ยังเป็นลูกเล่นของทีมงานครับนี่ครับเก้าสิบเก้าออนทัวร์นี่ต้องบอกว่าไอ้หนุ่มหน้ามนคนวังแก่ครับยูสิบเจ็ดนะ
เอาละฮะ นั่นละฮะ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ฟาวเสียแล้วครับยกเท้าสูงโอเคขอบคุณขอบใจขอบพระทัยเธอมาก
อ่า
นั่นละฮะเตะแล้วขอโทษเตะยามกลับสวยจังหวะนี้ครับลูกเรียฟรีคิกของนี่ละเก้าสิบเก้าอ่อนถั่ว
เอาละครับถ้าเกิด กองเชียร์เก้าสิบเก้าครับกด อีโมจิสีน้ำเงินมา
อ่านั่นละฮะท่าด้าน
แต่ถ้าเกิดเชียร์หมอนทองครับขาวเขียวมาเหมือนเดิมฮะ
นั่นละฮะขาวเขียวเหมือนเดิมนะทางด้านของหมอนทองถ้าทางด้านเก้าสิบเก้าออนทัวร์นี่มาทางด้านของสีน้ำเงินขาวมาเลยนะฮะหัวใจนะส่งมาเลยโอ้โหนี่พิมพ์เก้าเก้ามาแล้วโอ้โหนี่
เฮ้ยต้องบอกว่าคนมันไม่ไปไหนจริงนะสี่พันกว่าคน
เออโอ้โหค้างอยู่ตอนนี้
อยู่
สี่พัน นะบิดมาจังหวะนี้ครับตัวหลักตัวฐานทางด้านเก้าสิบเก้าใส่ขวาโอ้โหยังอยู่
เรียบ อ่า
โอ้เป็น corner kick ครับของทางด้านทีมงานเก้าสิบเก้าอ่อนถั่ว
เอาละครับทีมงานเก้าสิบเก้าทัวร์ครับได้เป็นลูกเตะจากมุมครับจังหวะนี้ครับขยับขยื่นเคลื่อนออกมาสี่บอลโยนกลับมาจังหวะนี้มาที่เจ้านี่ครับบิดกันไปไปกันต่อนี่ครับพี่ป๊อปอ่อนโมว่าอะไรก็ออกข้างไปฮะ
เอาลาออกข้างไปครับ kick in ของทางด้านหมอนทองวิทยาครับในร่องน้ำเขียวโอเคระยะถึงบิดมาทางด้านของในกัปตันแตงเก้
กิ้ว
เอาแล้วเว้ยยกกลับมาจังหวะนี้มาทางด้านของเด็กชายฮันเตอร์ตีบิดมาทางด้านของโตโต้แล้วทำอย่างไรแกะมาทางด้านของนี่แหละเจ้าต้อมยกมาทางด้านของฮันเตอร์เอาแล้วเว้ยมือพื้นที่ไม่เวลานี่เลยเว้ยซ้ายมีมาขวามีขอจังหวะนี้ไม่ได้ออกข้างไปครับ
ยังเป็นลูกเล่นครับของทางด้านของทีมงานเก้าสิบเก้าออนทัวร์ครับนี่ครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับชุดนี้ต้องบอกว่าเดินสายระดับพระการเหมือนกันนะ
นั่นแหละฮะ
นี่ครับนำโดยท่านใครล่ะ
เนี่ยละทางด้านของอาจารย์ต่อนะโอ้โหเนี่ยทางด้านเก้าสิบเก้าออนทัวร์เพลงนี้ยกมาทางด้านของเจ้าบีลูกนี้ระวังด้วย
เพียง ดูน้องก่อน
โอเคดูเพื่อนก่อน
อ่าดูก่อน
โอเคครับจังหวะนี้จังหวะแรงเฉยนะต่างคนต่างมองบอลทั้งคู่และเป็นลูกนี้แหละฮะ corner kick ครับของทางด้านเก้าสิบเก้าอ่อนถั่ว
เอาละครับเก้าสิบเก้าออนทัวร์ครับนี่ครับของดีจากวังแขมครับนี่ครับลูกทีมของทางด้านของเสียป๊อปจังหวะนี้ยัดมา
โอ้โห
ยังติด
ยังยังไม่ผ่านตบกันมาจังหวะนี้มาทางด้านของเด็กชายซีลุยแสงซ้าย
ออก
หลักไป
เอาละครับจังหวะนี้ครับหมอนทองวิทยาครับต้องบอกว่า quarter สุดท้ายนี่ครับต้องบอกว่าสาม quarter สนุกสุดมันทุก quarter
นั่นละฮะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วจังหวะนี้ก็
เปียง ไอ้เสา
ปัดซบ
ไอ้เสา
ทรพี
โอ้ยไอ้เสา
หมดแล้ว
เออ
ไม่รู้จังหวะนี้ตาของเจ้าต้อมข้าเอาแล้วไปจับดึงขมิดมาเน่ไม่ผ่านนะเจ้าภูมิครับออกด้านหลังไปเว้ย
เอาละครับจังหวะนี้ครับยังเป็นลูกเล่นของทีมงานหมอนทองวิทยานี่ครับต้องบอกว่าวิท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 ยาจังหวะนี้ครับตีบอลยัดเข้ามาแล้วใส่กลับมาใหม่ที่ทางด้านของนี่ครับ ขยับขยันขึ้น
ทางด้านของฮันเตอร์ครับบิดมาทางด้านของเด็กชายฮันเตอร์ตีบิดมาจังหวะนี้เอาแล้วออกหลังไป
อ่า เอาละครับจังหวะนี้ครับเป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านของเก้าสิบเก้าอ่อนถั่วฮะ
นั่นละฮะโอ้โหแล้วมีเปลี่ยนแล้วเว้ยทางด้านฮันเตอร์ออกครับเป็นทางด้านของซีซี่ครับลงไปแทนบิดมาจังหวะนี้ครับเก้าเก้าทัวร์มาทางด้านของเจ้าสีหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดลูกนี้ทำอย่างไรเอาแล้วเว้ยดึงคือบิดมาใส่ขวา
เฮ้ย
โอ้ยังไม่ผ่านมาทางด้านของระวังด้วยโอเคบิดมาน่าจะพูลีป้า
เรียบ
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 เล
ลอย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 
ย
ขอเสียงกองเชียร์เก้าสิบเก้าออนทัวร์
โอ้โห
เฮ้ยสาวๆวางแขนเยอะ
เออเอาไม่แพ้ของขุงเลยนะ
ผมบอกเลยอ่า
เอาละฮะตอนนี้ครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ทางด้านของเนี่ยแหละทีมงานเก้าสิบเก้าออทัวร์เอาละเว้ยเอาละวะลงในบิดกลับมาเอาทางด้านของเด็กเก้าเก้าทัวร์มาทางด้านของเจ้าภูมิตกต้นตีกลับมาจังหวะนี้ให้ทางด้านของเด็กชายซีบิดกลับมาจังหวะนี้ระวังด้วยเอาแล้วโตกลับมาทางด้านของเนี่ยละหมอทองวิทยาบิดได้ขวาตัดกลับมาตัดแล้วโตทำอย่างไรใส่ขวาปัง
โอ้ย ปัง ออก
ลักไป
เอาละครับจังหวะนี้ครับหมอนทองอยู่ไหมนะครับส่งเจ้ายักษ์ลงมาไปแล้วเว้ยต้องบอกคนนี้มาแล้วก็ใส่ซ้าย
เปี้ยง
เรียบ
ปัง
ยัง
ยังอยู่
โอ้เอาละครับจังหวะนี้ครับบอลเริ่มมันนี่ครับเครื่องเริ่มเดินนี่ครับเอาละครับจังหวะนี้เก้าสิบเก้าออนตัวขยับขยันเคลื่อนออกมาจังหวะนี้ว่ายังไงยกมาทางด้านขวาออกข้างไปฮะ
โอ้โหออกข้างไปครับคิกอินมาเว้ยทางด้านของเนี่ยนะหมอนทองวิทยาให้มาทางด้านของซีซี่เอาละเว้ยเอาละวะทำอย่างไรเพลงนี้บิดมาทางกับขวาอยู่ทางด้านของนี่แล้วเด็กชายต้อมเอาแล้วจะต้อมระวังด้วยจังหวะสองนะเอาละเว้ยเอาละวะดึงบิดกลับมาจังหวะนี้ไม่ได้ออกข้างไปฮะ
ยังไม่รู้เล่นครับหมอนทองวิทยาครับโอ้ต้องบอกว่าตอนนี้ quarter สามนี่เป็นไงนะ
โอ้ quarter สามตอนนี้นะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วทางด้านของเก้าสิบเก้าออนทัวร์นี่ขึ้นนำเอาละฮะเอาเลยเอาละวาตัวนี้มากันไปไปกันต่อตบกลับมาจังหวะนี้บอลหน้าเก้าเก้าออนทัวร์โดยทางด้านของเจ้าซีเอาเลยแยกกลับมาจังหวะนี้โอเคออกข้างไปฮะ
อ่า ยังไม่รู้เล่นครับเก้าสิบเก้าออนทัวร์ครับต้องบอกว่า quarter สุดท้ายนี่ครับต้องบอกว่าตอนนี้ครับโอ้โหมันหยดติ่งยกยาวๆมาติดกับพิตันแต้ง
เตี้ยว
เอาละครับตรงนี้ของบอลได้ครับหมอนทองวิทยานี่ครับจี้มาแล้วก็จี้ปัง
เปี้ยง
ออก
หลังไป
ลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกเตะมุมของทีมงานหมอนทองวิทยาฮะ
โอเคอ่ะขอเก็บบอลได้ด้วยรบกวนด้วยนะครับทางด้านหลังลงเงี้ยวเอาเลยเอาละวันลงเนี่ย corner kick กับของทางเก้าเก้าทัวตบมาแถวสองให้ทางด้านเจ้ายังลงนี้บิดกันมาด้านในไม่ผ่านมาทางด้านของเจ้าบีมาทางด้านเก้าเก้าทัวตบมาจังหวะนี้เอาเลยขึ้นหน้ากลับขวาแล้วปัง
ใช่
โอ้ยังอยู่
ใช่โอ้โหจังหวะนี้ครับยังปัดได้ครับโอ้โหเก้าสิบเก้าทัวร์ของดีจริงครับวันนี้
นั่นละฮะโอ้โหเอาเลยเอาละวะลงเลยตั้ง kick in โอเคผู้ตัดสินให้เล่นมาแล้วอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามเล่นตบกลับมาทางด้านของเจ้าสีลุงนี่ไม่ผ่านทางด้านแตงกิ้วให้มาทางด้านของเจ้ายักษ์เอาเลยจี้จี้ละบิดบิดละครึ่งครึ่งละไปจังหวะนี้ไม่ได้เอาละเว้ยเอาละวะตบกลับมาทางด้านของแตงกิ้ว
แตง เอาละครับจังหวะนี้ครับบิดเข้ามาใหม่ครับแตงกิ้วใส่ขวา
ปัง
ยัง
ยังอยู่
เอาละครับยังบีมาได้แล้วก็เปีย
โอ้เซฟ
เซฟ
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 โต้กลับมาไม่ผ่านทางด้านของเจ้าต้อมลูกนี้โอเคครับชิงหลักชิงเหลี่ยมมาด้านของเจ้าต้อมหมายเลขสิบลูกนี้ดึงบิดขวาใส่ขวาเปี้ยง
ปัง โอ้เอาละครับยังได้ครับเป็นลูกเล่นอีกครั้งนะครับของหมอนทองวิทยาครับ
เอาละฮะบอกอีกครั้งอีกทีนะทางด้านของหมอนทองวิทยานี่เราเว้ยผู้ชมในไลฟ์สดถ้าชอบหมอนทองใส่หัวใจขาวเขียวถ้าชอบเก้าเก้าเอาถั่วใส่หัวใจอ่าขาวน้ำเงินเอาละเว้ยเอาละวาบิดมาจังหวะนี้ให้ทางด้านของซีซี่ จับดึงเครื่องบิดมาจังหวะนี้ใส่ขวาปัง
ปังเรียบ
เรียบ
เฮ้ย
เรียบ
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 เลย
สวยจัด
สวยเกิน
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 สวยจริง
โอ้เอาละกลับมาสะมันเกิน
เสมอกัน
ที่
หนึ่ง
ปาโตต่อ
หนึ่ง
โอ้ เอาละลุยกันไปปากกาต่อครับเพเนี่ยไว้ quarter ที่สาม quarter สุดท้ายจับกระดกยกมามาไว้ทางด้านของแตงกิ้วลงเลนมาทางด้านของจะต้อมตบด้านในให้เจ้ายักษ์เล่นหนึ่งสองวันทูจังหวะนี้ยังไม่ได้โดนที่มาแล้วก็ปัง
ปัง
เปี้ยง
ยัง
ยังไม่ได้
เอาละครับจังหวะนี้ครับทางด้านของนี่ครับทางด้านของเก้าสิบเก้าทัวร์มาที่กัปตันตั้ง
เกิ้ว
กัปตันตั้ง
เกิ้ว
เอาละครับแตงกิ้วครับจังหวะนี้ขยับมาแล้วก็โยกหรือไม่โยกยัดหรือไม่ยัดจังหวะนี้ตีบอลมาด้านซ้ายครับมาที่ด้านของเจ้าต้อมว่ายังไงต้อมลูกครับยังขึงบิดยังขึงอยู่มาที่เจ้ายักษ์แล้วก็เข้ามือผู้สอบผู้รักษา
เข้า ประตูฮะเอาละเว้ยเอาละวาบิดโตกลับมาตาดาแตงกิ้วตบกลับมาจังหวะนี้เอาละฮะบิดกลับมาใส่ขวาปังเปี้ยง
ปัง ยัง
ยังอยู่ โอ้เอาละฮะเอาละเว้ยได้โตได้ถอยเว้ยจังหวะนี้ตบกลับมาทางเก้าเก้าเอาทัวร์มาทางของนี่เลยเจ้าโดเอาเลยตัดกลับมาได้ของราชต้อมทำอย่างไรเพลงนี้ดึงเข้าขวาแล้วก็ปัง
เปี้ยง
เปี้ยง
ปังเปี้ยง
เปี้ยง ปัง
ปัง
โอ้
ขอเสียงกองเชียร์หมอนทอง
หมอทองหน่อยเร็ว โอ้
เฮ้ยไอ้น้องฝั่งนู้นเมื่อกี้มันยังเชียร์ของขุงล้านสันอยู่เลย
เออมันเชียร์ทั้งคู่ดิ
เฮ้ยมันกลับใจไวจังวะ เอ
<laughs> อ่า
อ
โอ้กลับมาเนี่ยละฮะพลิกนำมาแล้วนะฐานะของหมอทองวิทยาฮะ
เอาละครับตอนนี้ครับกลับมาสับสองประตูต่อหนึ่งลงมาพลิกสวยแล้วก็
นั่นละฮะ ฟาว
ฟาว
ฟาวเสียแล้ว
ฟาว อ่าฟาวขอโทษโหน้องๆนี่น้ำใจดีนะ
นี่ดูนะน่ารักนะนี่นะครับฟาวแล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยกันไป
อ่า แล้วน้องๆนี่ไม่มีผ่อนเลยนะ
อ่านั่นละฮะ
นี่ใส่เต็มทุกดอกนะฮะ
ใช่ฮะ
โอ้
โอ้โหในทั้งคู่ในเดินเต็มถังใส่เต็มสูบนะทางด้านของหมอนทองวิทยาโอ้โหไลฟ์สดตอนนี้นี่ผู้ชมขึ้นไปแล้วนะ สี่พันแปดร้อย user
อ่าดันให้ถึงห้าพันหน่อย
โอ้เอาละฮะ ดาราได้ถึง ห้าพัน หน่อยเร็วโอ้นี่ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยเธอมาก
อ่า
เอาแล้วดูฟรีคิกจังหวะนี้ธนาเก้าเอาทัวบิดมาทางด้านของหมายเลขหนึ่งสองจับดึงคลึงบิดมาจังหวะนี้ตบกลับมาลงนี้สกัดออกข้างไปครับ
เอาละครับจังหวะนี้ครับเป็นเป็นลูกเล่นของเก้าสิบเก้าออนทัวร์เอาละเว้ยเอาละวาครับจังหวะนี้มาที่เท้าซ้าย
โอ้เท้าซ้ายครับธนาของหมายเลขหนึ่งเจ็ดธนาเก้าเก้าออทัวร์ดึงบิดมาทางจอนโดให้มาจังหวะนี้เอาแล้วเว้ยทำอย่างไรเอาแล้วตัดละโตมาแล้วธนาของหมอนทองมาธนาของซีซี่โอ้ลูกนี้หลังไป
นี่ ปัง ออก อ่าโอ้โหจังหวะนี้ครับออกด้านหลังไปครับเห็นไหมลูกเตะมุมมาของโรงเรียนหมอนทองวิทยาครับ
นั่นแหละฮะธนาคมหมอนทองวิทยาครับลงกวนตอนนี้นะไลฟ์สดนะใครชมอยู่ช่วยแชร์ช่วยหน่อยนะเอาละกดหัวใจกดเคาะจอเคาะใจกันไปบิดกระบาธนาของคุณรักษาประตูครับของทางด้านหมอนทองวิทยาฮะ
เอาละครับหมอนทองวิทยายกยาวๆมาจังหวะนี้เข้ามือพอสครับผู้รักษาประตูยังบิดกันมาได้แล้วก็ไปกันต่อแล้วก็ออกข้างไปฮะ
โอ้โห นี่แหละฮะออกข้างไปครับเพเนมาแล้วเว้ยทางด้านคิกอินทางด้านของเจ้าโดเอาละให้ละไถไถแล้วไปตั้งหลักตั้งเหรียญกันใหม่ตีบินมากลับซ้ายเอาโลยจับดึงเครื่องบิดมาตะของเล่นเปาจิรายุตบมาจังหวะนี้ไม่ได้ออกข้างไปครับ
อย่างได้อีกครั้งหนึ่งครับเป็นลูกเล่นครับของทางด้านนี้ครับ เก้าสิบเก้า ออนทัวร์ครับโค้ชตอนครับนี่ครับเหลือคุณครูตอนนี่ครับแก้เกมแล้วเว้ยนี่ครับเอาละเว้ยเอาละวาครับขยับขยื่นเคลื่อนเกมมาว่ายังไงนี่ครับแทงช่องสวยหมายเลขแปดตีจอนของมันก็
โอ้เนี่ยแหละฮะเสียบอลทางด้านของหมอนทองวิทยาลูกนี้จับดึงครึ่งบิดมาให้บรรดาของซีเซ่
เอาละครับซิกซี่ครับจังหวะนี้ครับแม่ไม่เร่งไม่รีบครับตีบอลย้อนกลับมาที่เจ้าต้อมฮะ
เอาละไม่เล็กไม่รีบครับมาทางด้านของซิงซี่ครับกลับซ้ายจับขยกดึงบิดมาจังหวะนี้ให้มาทางด้านของเลเจ้ายักษ์บิดเข้าขวาย้ายแกนมาให้ทางด้านของเจ้าต้อมมาตัวหลักตัวฐานตั้งละตีตีไปทางด้านของเนี่ยกับปิตันแตงกิ้วเอาละเว้ยเอาละวาบิดมาทางด้านของเจ้ายักษ์ลูกนี้เอาเลยลองบิดซ้ายมาปั้ง
ปัง
เปี้ยง
โอ้นี่ครับยิงไปติดกันครับแม่จังหวะนี้ครับยังไงครับเป็นลูกเล่นของโรงเรียนหมอนทองวิทยาฮะ
เอาละเป็น kick in ครับของหมอนทองวิทยาครับ
แล้วก็
แล้วก็ time out
อ่า
โอ้เนี่ยฮะเวลานอกครับ
โอ้นี่ครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศนะผมอยากให้แพนน้องชายแพนบรรยากาศ
นี่ฮะโอ้โหนี่ใครครับที่รับชมอยู่นะในไลฟ์สดรบกวนด้วยกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe ด้วยนะสำหรับเพจเนี่ยฮะเล่นเพื่อฝันไปให้ถึงฝันนี่นะฮะ by นี่นะฮะชาลี made in ปากดงนี่นะไลฟ์สดที่ดีที่สุดนะเลยก็ว่าได้ในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็ทางด้านของนี่นะทีมงานผู้ตัดสินนะนี่ผู้ตัดสินเมืองกล้วยไข่นะนี่วันนี้อยู่ในสนามนี่ยืนรอเลยทั้งสองท่านเนี่ยท่านอาจารย์โอเว่นกับท่านอาจารย์เบสนะนี่นะฮะ
อ่า ต้องบอกว่าโอ้โหบรรยากาศดูครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมจะให้กล้องนะแพนไปที่รอบสนามนะตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหคนนี่
นี่โอ้โห นี่ไม่ธรรมดานะ
อ่า
โอ้โหถือว่านี่นะผู้คนในอุ่นหนาฝาข้าง
ครับ
นี่ครับโอ้โห
จบจากตรงนี้ก็ช่วยไปซื้อซื้อของกันด้วยนะ
อ่าน่าละฮะรบกวนด้วย
อ่ามาแล้วมาครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่ครับงานที่ของขุงนะฮะ
นะถือว่า นะ ครับผมนี่
โอ้โห
เอาละฮะจังหวะนี้ครับเอาเลยหมดเวลานอกแล้วครับเป็น kick in ครับของทางด้านนี่แหละหมอนทองวิทยาดูซิว่าจะเล่นยังไงครับเจ้ายักษ์ครับเอาละฮะดูซิว่าจะมีส่วนหรือไม่ตีโยกกับทางด้านของพลสประตูผู้รักษาประตูนี่เราดีหนึ่งประเภทหนึ่งโยกมาจังหวะนี้โอ้โหนี่ไม่ผ่านนะทางด้านของเก้าสิบเก้าถกขวางมานี่เลยติดทางด้านของเนี่ยไตกิ้วให้ระยัดยัดละไปมาทางด้านของเจ้ายัดลูกนี้เอาเลยตีโยกกับทางด้านของเจ้าต้อมยกกระดกมาลูกนี้ไม่รู้กันออกข้างไปอะ
เอาละครับอย่างนี้ครับมองออกว่ายังเป็นลูกเล่นครับของเก้าสิบเก้าตัวครับนี่ครับเจ้าซีซี่ อ๋อ
บบิดมาจังหวะนี้ครับธนาคารความอ่อนผัวมาแล้วไอ้บอกแรกธนาของเลยสีภูมิมาแล้วจังหวะนี้มาได้กันธนาของเจ้าสีเอาแล้วไอ้บิดมาธนาของเจ้าบีจังหวะนี้ตีมาธนาของกลับซ้ายแล้วทำอย่างไรเพลงนี้ใส่ซ้าย
เฮ้ย
ยังอยู่
โอ้โหนี่ครับต้องบอกว่าใส่ซ้ายไกลๆครับแม่ยังได้ครับลูกเล่นครับของทางด้าน หมอนทองวิทยา
เอาละทางด้านหมอนทองวิทยาบิดมาทางด้านของเจ้ายักษ์โอ้โหเพลงนี้เอาแล้วจะแต่เอาตัวไม่ผ่านเป็นบอลทางด้านเจ้าสีตบมาด้านในทางด้านเจ้าภูมิเอาแล้วไว้ตรงนี้บิดมาจังหวะนี้โอ้โหไม่เจอใครออกหลังไปครับ
นี่ครับพอเราไม่เข้าใจกันนะ
อ่าพอเราไม่เข้าใจกัน
อ่า
เอาละเล่นมาต่อลุยกันใหม่ครับจังหวะนี้ทางด้านของหมอนทองวิทยาโยกมาเอาเลยให้เจ้ายักษ์ลงนี้จะลงไม่ผ่านลงนี้ก็โอเคเฝ้า
ฟาว
เฝ้า
อ่าฟาวโอเคครับลักษณะในเกมครับฟาวขอโทษกันสวยงาม
นั่นละฮะโอ้โหนี่
นะฮะโอ้โห วันนี้ต้องบอกว่านอกจากไลฟ์สดนะ
โอเค ครับ
เรามีภาพถ่ายยิงนะครับ จากนั้นลงนะ
นี่โอ้โหนี่ฮะนรงค์
ต้องบอกว่าเป็นเจ้าภาพของขุงอ่าเบอร์หนึ่งอำเภอของขุง
นั่นละฮะนี่
ไปติดตามได้ที่
เพจอ่าหนองเต่าทองฟุตบอลครับ
อ่า เดี๋ยวแม่เดี๋ยวลงในเพจชมรมฟุตบอลของขุง
อ่านั่นละฮะเดี๋ยวลงในเพจชมรมฟุตบอล
อ่าเดี๋ยวไปเก็บไปเก็บรูปพวกท่านได้
โอเคฮะ
บรรยากาศในสนามแล้วก็บรรยากาศนอกสนามนะ
นี่ โอ้โหนี่ในไลฟ์สดบอกว่า
ครับ
นี่นะแก๊สมาช่วยสีหน่อย
อ่า
โอ้เอาละฮะบิดมาจังหวะนี้ฟรีคิกปังเซฟ
เปีย เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับเจ้าภูมิครับยกมาแล้วก็
เฝ้าเสียแล้ว
ฟาว อ่าจังหวะนี้ครับฟาวขอโทษกันสวยงามลูกโอเคโห
โอเคโอ้โหนี่ฮะ
นี่ครับ แหมหนอนทองนี่เขาไหว้ขอโทษทุกครั้งเลยนะ
อ่าใช่ฮะโอ้โห
โอ้โห แน่นอน
นี่แหละฮะโอเค เอาแล้วฟรีคิกบิดกลับมาจังหวะนี้มาทางด้านของเด็กชายบีเอาโลโยกขวาไปสุเซนตรงนี้โอ้ออกข้างไปฮะ
โอ้ปี
อ่าหนูหนูออกัสระวังด้วยนะลูก ออกัสนั่งตรงนั้นระวังด้วยลูกออกัสอะคาเดมี่
ปีนี้นี่เขาเป็นรองแชมป์ฟุตบอลเจ็ดสีนะหมอนทองในปีหน้าผมบอกเลยเต็งแชมป์เลยนะ
อ่านี่ฮะ อ่านั่นแหละฮะถือว่านี่แหละฮะถือว่า
โอ้โห
อ่าปีหน้านี่น่าชมน่าดูนะสำหรับหมอนทองวิทยาเนี่ย
อ่า ครับ
อ่าบิดมาทางด้านของเจ้ายักษ์ครับจังหวะนี้ดึงบิดมาโอ้โหไม่ทันด้วยตบมาแล้วก็เจ้า
เฮ้ย เข้า
โอ
โอ้โห
้
เกี่ยวมาได้เฉย
โอ้โหลงได้ปล่อย <laughs> ปล่อยไปแล้วเกี่ยวกับมาเล่นได้โอ้โหตอนนี้สวัสดีด้วยผู้ชมนะทางด้านไลฟ์สดเนี่ยฮะสี่พันเนี่ยนะแปดร้อย user
โอ้โหลูกเก่งผมเลยนะสมัยผมเล่นนะโก
ครับโอ้โหไปสุดเส้นแล้วตบกลับนะ
นี่ อ่าชงมาเข้าตัวเองไปแล้วแล้วก็
เออ
หมดเว
เวลา
ลา ขอเสียงตบมือให้นักกีฬาทั้งสอง
ทั้งสองที
ที
ม
ม
โอ้โหเน่โคเน่
เขาบอกว่าวันนี้ครับ
โอ้
ถ้าภาค ดี
อ่า
ก็มันก็ดีอ่ะ
อ่าถ้าภาคดีมันก็ดีอ่ะ
อ่า อ่าแต่ละภาค
อ่า
ครับโอ้โหนี้ละผมครับเป่าจูนครับเป่าอย่างกากไปอย่างเก่งครับ
โอเค นี่ละฮะส่วนผมครับเนโกเตยลูกทรพีครับเนจากทีมภาคสถานีส่งเสียงนะเนขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย
ครับ
นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลอ่าอำเภอคลองขลุงและอำเภอใกล้เคียง
อ่าเรียนเชิญน้องๆทั้งสองทีมถ่ายรูปร่วมกับทีมงานฝ่ายจัดหน่อยลูกมา
นะครับแล้วก็ อ่าเชิญครับ
มาลูกมาตรงกลางเลยครับขอบคุณโค้ชด้วยนะครับ อ่าจะเชิญ
โอ้โหในวันนี้สาม quarter นะปอจูนนะโอ้โห
อ่าผู้คนไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวน้องๆถ่ายรูปตรงนี้เสร็จเดี๋ยวน้องๆจะเดินไปทักทาย
อ่าครับ
รอบสนามหนึ่งรอบแล้วน้องๆจะ
อ่า เชิญทุกท่านยกกล้อง
อ่ากลับ อ่า
รอไว้เลย
ครับ
นะครับกดกล้องรอไว้เลยนะ
ครับ เดี๋ยวน้องๆจะเดินไปรอบสนามเลยฮะ
ครับเดี๋ยวน้องๆจะเดินไปรอบสนามนะทักทายแฟนบอลนะครับ
ครับ อ่า
เชิญยกกล้องรอไว้
ใครจะถ่ายรูปใครจะทำอะไรเตรียมเลยนะฮะ
น่ะอยากขออย่างเดียว
ครับ
อย่าพังรั้วเข้ามา
อ่า
อ่า
อย่าพังรั้วอย่างเดียวนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของน้องๆนะครับ
ครับผม
โอเค
ใครอยากขอลายเซ็นผมตอนนี้ผมยังไม่ว่างนะฮะ
อ่า
อ่าด้วยครับ น้องเต้น้องเต้น้องเต้น้องนาวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับน้องเต้น้องนาวรบกวนถ่ายรูปกับกับทีมงานฝ่ายจัดหน่อยครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ โอ้โหนี่ก็สวัสดีด้วยครับพี่ป๊อกบ้านปูนครับโอ้โหนี่วันนี้พ่อน้องเตมาดูด้วยนะ
อ่าพี่ป๊อกนี่
มาชมด้วยนะพี่ป๊อกนี่
พ่อ thank you ไอไอไอเต้ยพ่อ thank you
ครับ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะน้องๆอย่าเพิ่งออกนะอ่ะเชิญออกัสอะคาเดมี่ครับตั้งแถวสองแถวลูก ออกัสตั้งแถวสองแถวครับ โอเคนะอ่ะสองแถวหนึ่งสองแถวยาว โอเค ตั้งแถวเป็นไหมเนี่ยพี่แหบ อ่ะเป็นนะสองแถวอีกคนนึงโอเคต่อแถวไว้ ทั้งหมดจัดแถว อ่าตั้งเป็นสองแถวเลย อ่ะโอเคมาตามพี่คนนี้ไป เกาะแถวไปเกาะแถวไปอย่าแตกแถวอ่า อ่า ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ออกกัดไหมเนี่ยออกไม่ใช่เอามานี่ ไปเร็วๆอ่า เอ้ยเอ้ย ใครเนี่ยลูกลูกพี่แหบมะเนี่ย <laughs> อ่ะ ประชาชนไง ใครอะ ไม่ใช่ไม่ใช่คู่ต่อไปครับประชาชนชายในรอบรองชนะเลิศนะถ้าระหว่างทางด้านของท้องคุ้งนะครับพบกับทางด้านของเก่ากระพงนะครับ นี่ฮะต่อจากคู่นี้เลยนะครับสิบสามปียังนะลูก ประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับในคู่ต่อไปครับต่อจากคู่ อี พี ฮะเป็นทางด้านของเนี่ยนะฮะท้องคุ้งนะครับในรอบอ่ารองชนะเลิศท้องคุ้งพบกับทางด้านของเก่ากระพงครับให้นักกีฬาทั้งสองทีมเตรียมเนื้อเตรียมตัวเลยนะฮะ
ให้ผมพูดก่อน เดี๋ยว
อ่าน้องๆเดี๋ยวน้องๆเดิน ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีแม่พี่น้องชาวคลองขลุงทุกท่านนะครับ
อ่า
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมหมอนทองวิทยานะฮะที่มาเยือนกำแพงเพชรอีกรอบรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่ รอบที่สามแล้วนะครับก็ถือว่าทีมหมอนทอง มาจุดประกายกีฬาให้กับจังหวัดกำแพงเพชรมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะงานนี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ท่านแรกเลยนะขอเสียงตบมือให้กับท่านนายกเก่งสุทธิพันธ์ทรัพย์ประสมนะครับ ขอ ขอให้พี่น้องชาวคลองขลุงตบมือให้ท่านนายกเก่งหน่อยนะ ท่านนายกเก่งจะ ไม่ไม่ติดแล้วฮะ อีกท่านหนึ่ง ใจดี ประธานจัดงานงานงิ้วศาลเจ้าพ่อคลองขลุงนะฮะขอตบมือให้กับเฮียวิทย์อู่คลองขลุงบริการด้วยนะครับ ถ้าไม่มีสองคนนี้งานสำเร็จไม่ได้แน่ๆแล้วก็ น้องๆหมอนทองกล่าวทักทาย พี่น้องชาวคลองขลุงหน่อยครับขอบคุณมากครับขอ
อ่าน้องๆน้องๆน้องๆอ่าน้องๆเดิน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 ทักทายแฟนคลับรอบสนามหนึ่งรอบครับไปเลยครับเพราะว่าทุกคนมารอรออยู่นะครับทุกคนมารออยู่
สลามอะลัยกุมครับ
นะครับอ่า อ่าน้องๆครับ
อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนนะครับ
อ่า เต้เริ่มเริ่มตรงนู้นเลยครับน้องเต้ปะ
ครับผม
ไปครับอ่าเดินเลยเชิญเลยครับ อ่าน้องๆครับอ่าตอนนี้ครับทีมงานน้องๆหมอนทองวิทยาครับกำลังจะเดินไปทักทายแฟนคลับนะฮะต้องบอกว่ารอบๆสนามนะครับ อ่าแฟนคลับเตรียมจับกล้องนะครับได้เลยนะครับ อ่า อ่าน้องๆหมอนทองครับไปเลยครับลูกไปเลยเดินเลยลูกเดินเลย ไปเลยลูกไปเลยนะครับไปเดินรอบๆทักทายแฟนคลับรอบๆเลยนะครับ อ่าคนอื่นอย่าเพิ่งเข้ามาได้ไหมครับ อ่ารบกวนกาดครับตอนนี้เด็กๆเริ่มมั่วแล้วครับเดี๋ยวน้องๆจะเดินรอบสนามอยู่แล้วครับ ไปเลยครับน้องๆหมอนทองครับไปเลยครับทิศทางเดียวกันเลยครับเดินรอบสนามครับจับมือได้ครับ อ่ารบกวนพี่กาดด้วยนะครับขอบคุณมากครับจาก ทีมงานเทศบาลตำบลคลองขุงนะครับ อ่าครับตอนนี้ครับน้องๆครับกำลังเดินไปทักทายแฟนคลับนะครับแล้วมี จากกระป๋องจากเบียร์ไทยนะครับสนับสนุนมานะครับ โอ้โหนี่ครับยิ่งใหญ่ครับวันนี้ครับ อ่าฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์ให้กับเพจนะครับสานฝันอะไรนะเล่นเพื่อฝันไปถึงฝันของพี่ล่าด้วยนะครับอ่า ถ่ายรูปจับมือได้นะครับถ่ายรูปจับมือได้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวน้องๆเสร็จจากตรงนี้น้องๆก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ
อ่านั่นแหละฮะ
อ่าไปที่หน้าประลัมพิธีตรงอ่าทีมงานเท่านั้นก็จัดพื้นที่ไว้รออยู่นะครับ
ครับ อ่า รบกวนจัดพื้นที่ไว้รอเลยนะครับทางด้านทางออกเนาะ
ครับ อ่า
โอเคและสำหรับคนที่ อ่าอยู่บริเวณสูงๆนะไม่ไม่ดึงน้องนะครับ
ครับ
ริมทางนี่ไม่ดึงน้องนะ
อ่า
โอเค
นี่ครับสำหรับใครที่รอน้องเตอยู่น้องเตกำลังอยู่นะอยู่ตรงป้ายอยู่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อ่าขอเสียง ขอเสียงคนรักน้องเตหน่อยเร็ว
โอ้โห
โอ้นี่ครับเตวรากร
อ่านั่นแหละฮะ
อ่านี่ครับเจ้าหยองนะครับ
เอาละฮะรอบรองประชาชนครับเชิญเลยครับทางด้านของนี่นะฮะทองคุงฮะขอบคุณทางด้านของนี่ทางด้านของเก๋ากระพงครับ
ครับ โอ้นี่ครับเก๋ากระพงครับเจอกับทางด้านของทีมงานทองคุ้งครับ
อ่า นั่นแหละฮะโอ้โห
สำหรับแฟนคลับนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับน้องๆกำลังเดินไปนะครับแจกกระป๋องของขวัญนะครับให้กับน้องๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องๆน่าจะเดินไปที่ประลัมพิธีนะครับ
อ่าครับ
อ่านะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
สักครู่ครับสักครู่นะ
ก็จบแล้วเนาะน้องเต้ยสาม quarter
ครับผมสาม quarter
โอ้เดี๋ยวให้ทางฝ่ายจัดทางไลฟ์สดนี่แผ่นภาพบรรยากาศผมบอกแล้วสนามแตกของแท้
นั่นแหละฮะ ครับ
ของขุงสนามแตกอีกแล้วครับวันนี้
นั่นแหละฮะดำเนินการเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห
นี่ครับเดินทางมาไกลครับ
นี่
อ่านะครับ ก็ โอ้โหต้องบอกว่านู่นนะ ตอนนี้นี่ผมมองไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วนะ
เอาละฮะ
ผมบอกว่าอยู่ในสนามแห่งนี้นี่ไม่ต่ำกว่า สามสี่พันคนนะน้องเต้ย
นั่นละฮะโอ้โห
แล้วไลฟ์สดนี่ก็ยังอยู่นะฮะ
ยังอยู่ครับทางด้านไลฟ์สดนะ
โอ้โหนี่ครับ
เออ
โอ้ขอบคุณขอบคุณกาดเต้ยเลยนะน้องเต้ย
ครับ
น้องรักโอ้โหเต้ยพิทาเกน
โอ้โหนี่ เออ
โอ้โห
วันนี้อยู่ๆมาเป็นไงรถเต้เจแปน
นี่ เจแปน
อ่าเจแปนนะ
โอ้โหยิ่งใหญ่ดังเลย
อ่า
น้องรัก โอ้โหนี่ครับดังกว่าน้องเตก็